โทรศัพท์ไม่ว่างฟาร์ม Summoners War อยู่ มีคอมเหลืออยากเล่นเกม Android ต้องทำยังไงเนี่ย NoxPlayer เลย สามารถ Download ได้ทั้ง Mac และ PC เลยล่ะ Download ได้ตามลิงก์นี้เลยนะครับ คลิกเลย คลิกตรงนี้เลย ชิบหายแล้วเจอ Absolute Void กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ 2 Noobs Summoner Cast นะฮะ คนหลายคนสงสัยว่าทำไมผมถึงต้องทำเสียงเศร้าขนาดนี้นะฮะ เพราะว่าวันนี้เราเจอ Absolute Void นะฮะ Absolute Void นี่ถือว่าเป็น guild top guild หนึ่งนะครับ ของเซิร์ฟเวอร์ global เลยทีเดียวนะฮะ เป็นกิลด์ที่แบบว่ามีชายที่แข็งแกร่งที่สุดของเซิร์ฟเวอร์นามว่า barion นะฮะ คนผู้นี้เองนะครับผม ซึ่งนายบัก barion เนี่ยนะฮะ ใน RTA เองตอนนี้ก็ติดอยู่ที่ top ต้นๆเลยนะครับ ไม่รู้ว่าชะตากรรมของผมจะเป็นยังไงต่อไปนะ ใน World Arena นะครับ ถ้าเกิดดูใน Info นะฮะ จะเห็นบัก barion เนี่ยมันอยู่ต้นๆเลยนะฮะ ขับเคี่ยวมันสนุกนี่นะฮะ barion นะฮะ แล้วเป็นผู้เล่นต้นๆตั้งแต่สมัยตอนที่เซิร์ฟเวอร์ global กับเอเชียยังไม่ได้แยกกันด้วยนะครับผม หมอนี่มันลง golem มา SSS หมดเลยนะฮะ World Boss เนี่ย3ทั้งหมด 3 เที่ยวได้ SSS ทั้งหมดนะฮะ เอาละโอเค เลิกพูดถึงสรรพคุณแล้วมาลุยกันดีกว่านะฮะ วันนี้คงมาลุยกันในบ้านที่ลุยได้นะครับผม เอ้ย โอ้โห มีคู่ผู้พิชิตเป็นแบบนี้นี่เองนะผม เอาไงกับมันดีหนอ อาร์คไฟก็ได้ตายไปแล้วนะครับ อะไรดีวะเนี่ย เอาเลสก่อนแล้วกันเนาะ อ่ะ เอาจินไปช้อปปิ้งแล้วกันนะครับ ประมาณนี้นะฮะ ขอซัด barion ดูสักดอกว่าในชีวิตนี้นะฮะ ขอเจอ guild war กับมันสักทีนะฮะ นี่คือ barion นะฮะ บัก barion นั่นเองนะฮะ ปัง เริ่มมาลิงโดนแล้ว ปึ้ง โอเค เจ้าได้ติดกับข้าแล้ว เอ้ย ไม่ มัน โอเค เดี๋ยวนะ เอาไงดี เอาไงดี เอาไงดีวะ ลิงเราดูดเลือดได้ด้วย เอาไงดีก่อน เอาอีแพนด้าน้ำออกก่อนไหม ตามหลักคณิตศาสตร์แล้วเนี่ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวมันจะมาใช้ท่า2กับเราแน่ๆนะครับ จัดการกับอีนี่ก่อนแล้วกัน ออราเคิลแสงนะฮะ ปัง เอาไปกินก่อนแล้วกันน้อง ขอเกาะหนาๆไว้ก่อนนะครับ จังหวะนี้ โอ้ยทำไมมาลุมลิงล่ะ ทำไมมาลุมลิงเราล่ะฮะ พรวดขึ้นมาก่อนนะฮะ อย่าเพิ่งสิ้นหวัง อย่าเพิ่งตายไปนะ กลับมาก่อนเพื่อน กลับมาก่อนเพื่อน barion barion นายทำอะไร barion ยังคงทนอยู่ได้นะครับผม โหตาหน้าลิงตายว่ะ แย่ละ 1-2 กระชากเข้าไปนะครับ โอเค เปลี่ยนเป้าซะเถอะเพื่อน พูด เอา Monkey Wand กระแทกหน้าใครดี คาถาลิงนะฮะคาถาลิงกระแทกหน้าใครดี ถ้ากระแทกหน้าแพนด้าแล้ว stun นี่มีเฮนะครับ กระแทกหน้าได้ปะเนี่ย ขอกระแทกทีนึงนะพี่ ได้โปรด ได้โปรด นั่งนะ 1 2 3นั่ง ตึ้ง ไม่นั่ง no โอเค มันย้ายเป้าเว้ย เฮ้ย มันย้ายเป้า เอาหอกปลามันทีนึง เรียบร้อย โอ้โห เร็วมากเช่นกันนะครับ 1-2 ในภาวะที่ไม่เหลือตัวนะครับ ภาวะที่ไม่เหลือใครนะตอนนี้ เคาน์เตอร์ ไม่ไหวแล้ว ตายเรียบนะครับ ตายอย่างสมศักดิ์ศรีด้วยท่า3โอ้โห จบกันนะฮะ โอ้ย ขอสักบ้านหนึ่งว่า barion ขอลองสักทีนะ ขอจับ barion มันหลับแล้วช้อปปิ้งสักทีนะฮะ ชีวิตนี้ขอเก็บ barion สักครั้งนะครับผม barion barion ใช่ไหม โอ้โห โอราเคิลธาตุอะไรเนี่ย โอราเคิลธาตุอะไรนะฮะ ดาบหักไป ถ้าโอราเคิลดาบหัก ไม่ว่าธาตุอะไรตัวไหนก็ไม่ค่อยน่ากลัว barion ขอโกง EX เรียบร้อยนะฮะ พัดแสงตัวต่อไป ขอเวลาช้อปปิ้งแป๊บ อย่าพึ่งโพไซดอน อย่าพึ่งจิ้ม อย่าพึ่งจิ้มโพไซดอน อย่าจิ้ม ขอ 1 2 3 สักทีนะครับ ถ้าไม่ EX ก็ไม่ชนะแล้วช็อตนี้นะฮะ barion บ้าน 2 นะครับ รักษาก่อนฟึบก่อนสายเกินไป ชาร์จไวทอริตี้เติมเกตเข้าไป โอ้โห อีบ้า อีบ้า หักดาบไม่ติดฮาโดเคน อุกกาบาตก็มาแล้ว โอ้โห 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 ดีที่ใช้เลสนะฮะ ดีที่มีเลสนะครับผม 1 2 3 โอเค หลับไป งานนี้โพไซดอนต้องหลับแล้ว กลับไปรัชดาซะนะครับ ปุ๊บ พูดอะไรไป ขอโทษนะครับ โอเค อึ๊บ โอ้โห แบบนี้ฮาโดเคนง่ายแล้วนะครับ Charge of Vitality นะฮะ แล้วมันจะเติมเกจอะไรเร็วนักหนาเนี่ย อู้ โอ้ย โอ้ย ตายเลย ตายในทันทีนะฮะ เลือดก็เยอะอีก อีบ้า กินอะไรมาเนี่ย โอ้โห ตัวไหนดีเลือกไม่ถูกแล้ว 1 2 3 barion จัง อีกแล้ว โหอีท่านี้ cooldown มันเร็วมากเลยอะ โอ้โหท่าเติมเกตเนี่ย อีพันนรก โอ้โห โดนซ่อมเข้าไปอีก โอ้โห นี่ไงล่ะ โอ้โห EX สัก2ดอก 3ดอกได้ไหม <laughs> โอ้ย โอ้ย อี barion ได้กลายเป็นกรณีศึกษาแล้วนะครับ โอ้โห อย่าไปเหยียมกับบาเลียนนะฮะ ไม่ไหวจริงๆนะครับ โอ้โห barion โหดจริงๆนะครับ Absolute Void นะฮะ ทุกบ้านทุกหลังนะ คือผมหมดไอเดียว่าจะไปตีบ้านไหนแล้วนะครับผม ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ โอ้โห ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ด้วยนะครับ อีกนายหนึ่งอี barion โอ้ย ฝากไว้ก่อน คราวหน้าเจอกัน เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ โทรศัพท์ไม่ว่าง ฟาร์ม Summoners War อยู่ มีคอมเหลืออยากเล่นเกม Android ต้องทำยังไงเนี่ย NoxPlayer เลย สามารถ Download ได้ทั้ง Mac และ PC เลยล่ะ Download ได้ตามลิงก์นี้เลยนะครับ คลิกเลย คลิกตรงนี้เลย